สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับอ่าวันนี้เราอยู่กับ Toyota hilux Vigo champ สองจุดห้า เทอร์โบเป็นปาก สี่ สี่ นะครับ เรามาชมกันนะครับว่ารถจะวิ่งเป็นแบบไหน ตึงกว่าเมื่อกี้ป่ะ โอ้ยแม่งไหลสี่สิบเลย ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เฟซส่วนตัวครับหนุ่ยไว้เฮ้ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ แล้วก็หนุ่ยจูนเนอร์ทาง YouTube ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ